สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่เดือนตุลาคมนะคะ เดือนที่ 10 ของปี 2563 นะคะ เดือนที่ 10 ของปี 2020 เดือนตุลาคมแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างเอ่ย ช่วงนี้นะคะก็จะฝนตกหนักนิดนึงนะคะ หลายพื้นที่ก็คือในกรุงเทพนะคะโดยเฉพาะในกรุงเทพคือเฮ้ยน้ำท่วม นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ ฟ้ากำลังมืดด้วยนะ ตอนนี้ฟ้ากำลังมืดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะโค้ชหนิงนะคะก็จะมา โค้ชหนิงขึ้นต้นไว้ว่าอะไรนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ โค้ชหนิงนะคะได้มีโอกาสนะคะไปพัฒนาความรู้ตัวเองนะคะ ไปเข้าไปอบรมนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเรานะคะ เราคือคนไทยเนี่ย เราจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ กันแล้วนะคะ เราจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ กันแล้วนะคะ ก็ขอต้อนรับนะคะทุกคนนะคะ เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ หลายคนไม่ชอบแบบว่า เฮ้ยกูยังไม่แก่ เฮ้ยฉันยังไม่แก่ ฉันยังอายุไม่เยอะ แต่อนาคตของคุณนะคะ คุณจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแน่นอนนะคะ อัตรามรณะอะไรก็คือ เขาจะวัดเฉลี่ยนะคะว่า ประชากรชาวไทยเนี่ยอายุยืนหรือว่า เสียชีวิตเนี่ยอายุยืนเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ปัจจุบันนะคะ อัตราการมรณะของปี 2560 นะคะ จะอยู่ราวๆที่อายุ 77 อายุ 77 นะคะ และ ในอนาคตนะคะ อัตรามรณะนะคะ หรือว่าอายุเฉลี่ยอายุ ยืนยาวของประชากรชาวไทยเนี่ย ก็คือจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็คือจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนั่นเองนะคะ หลายคนไม่ชอบ เฮ้ย ฉันยังไม่แก่ ดีแล้วค่ะ ที่คุณยังคิดว่าตัวเองยังไม่แก่นะคะ เพราะคุณยังมีเวลา เหลือที่จะวางแผนให้กับตัวเองถูกไหมคะ ถ้าคุณจะอยู่ในสังคมผู้สูงอายุ เฮ้ย เราจะแก่อย่างไรให้ อยู่แบบสบายที่สุด เราจะมีชีวิตยืนยาวให้อยู่ยังไงอย่างสบายที่สุด เรา จะจัดการชีวิตของเราซึ่งอยู่บั้นปลายในสังคมผู้สูงอายุยังไงให้ ไม่ต้องพึ่งพาใครได้มากที่สุดก็คือพึ่งพาตัวเองนั่นเองนะคะ โค้ชหนิงนะคะ มีโอกาสเนาะ วันนี้ก็ล่วงเลยออกพรรษามาแล้ว ก็หลังจากนี้ก็จะเป็นฤดูฝนนะคะบวกกับ เดี๋ยวจะเริ่มหนาวกันแล้วนะคะเดี๋ยวจะเริ่มหนาวกันแล้วด้วยนะคะก็หลายๆคนก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะถ้าคุณตอนนี้นะคะยังไม่แก่ ดีแล้วค่ะคุณยังไม่แก่คุณยังมีเวลาเตรียมตัว เตรียมเงินเตรียมสุขภาพของคุณนะคะเพื่อก้าวเข้าสู่อะไรเพื่อก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในอนาคตนะคะคือเราต้องไปอยู่ณจุดนั้นแน่นอนนะคะโค้ชหนิงก็ไม่รอดนะคะโค้ชหนิงก็ ก้าวเข้าไปสู่สังคมผู้สูงอายุนะคะ เราจะต้องทำยังไงนะคะวางแผนยังไงเพื่อให้เรา อยู่แบบสบายๆในสังคมผู้สูงอายุในอนาคตในบั้นปลายของชีวิตตัวเองนะคะโค้ชหนิงได้มี โอกาสได้ดูนะคะรายการปัญญาพาสุขนะคะช่วงตอนของยายแต้วนะยายแต้วนะคะคือเราดูอ่ะแล้วก็สะท้อนนะคะโค้ชหนิงจะบอกว่าคือมันก็จะสะท้อน ดูแล้วก็มันก็จะสะท้อนถึง สังคมของเรานะคะหรือการที่เราจะจัดการตัวเองยังไงนะคะไม่ให้ลำบาก หรือมีชีวิตเหมือนยายแต้ว ยายแต้วเนี่ยอายุ70นะคะก็ อ่อนกว่า อายุแม่เรา 2-3 ปีนะ แล้วก็ยายแต้วเนี่ย ที่คุณปัญญาเอามาออกรายการก็คือยายแต้วเนี่ยสู้ชีวิต ยายแต้วเคยผ่านความตายมานะคะเคยผ่านแทบผ่านความตายมานะคะประสบอุบัติเหตุทางครอบครัวนะคะและ ยายแต้วก็สูญเสียทุกคน ยายแต้วเนี่ยเหลือตัวคนเดียวนะคะเหลือตัวคนเดียวนะคะแล้วก็ชีวิตอะผกผันนะคะไม่มีเงินเลยต้องไปแบบ ขอทานเขากินอะ ขอทานเขากินเนี่ยจนวันหนึ่งอุ๊ยไม่เล่าเยอะดีกว่าอยากให้ทุกคนไปติดตาม จนวันหนึ่งไปเจอคนใจดีนะคะเอาแกไปดูแลอย่างงี้ คือจะบอกว่าแกสู้ชีวิตอะแกสู้ชีวิตอะคนหนึ่งจะบอกว่า หลายคนท้อหลายคนแบบบางคนก็คิดฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้เอาชีวิตของยายแต้วเป็นวิทยาทานนะคะแล้วก็สะท้อนกลับมาที่ตัวเรา ว่าเราจะจัดการยังไงนะ ถ้าเราเจอเหตุการณ์นี้เราจะจัดการยังไงเฮ้ยคนที่อยู่รอบตัวข้างกายอะไรเฮ้ยเราจะจัดการยังไงดีวะวางแผนยังไงดีวะให้ชีวิตบั้นปลายอ่ะ เราอยู่ได้อย่างสบายดีกว่า ทั้งตอนที่เราเนี่ยยังทำได้ยังวางแผนได้ตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ถ้าคุณนะคะคนที่ท้อนะคะอยากให้ดูมากๆเลยถ้าคุณยังไม่เคยผ่านความตายมาก่อน ถ้าคุณยังไม่เคยเย็บ 444 เข็มบนร่างกายของตัวคุณมาก่อนถ้าคุณยังไม่เคยต้อง สิ้นไร้ไม้ตอกถึงขั้นต้องไปเป็นขอทานเพื่อที่จะเอาเงินมาดำรงชีวิตตัวเองถ้าคุณยังไม่เคยสูญเสียคนในครอบครัวของคุณแล้วคุณอ่ะก็มีชีวิตอยู่คนเดียวอ่ะเฮ้ยคุณ ไม่ต้องรู้จักเลยอ่ะคำว่าท้อ โค้ชหนิงต้องการจะบอกเลยนะคะว่าคุณไม่ต้องรู้จักเลยคำว่าท้อแท้คุณจะไม่รู้จักคำนี้นะคะถ้าคุณได้ ไปดูเนาะไปดูแล้วกัน รายการปัญญาปันสุขนะคะตอนยายแต้วเดี๋ยวจบไลฟ์เนี้ย เดี๋ยวจะเอาลงไว้ให้ถ้าหลายๆคนอยากจะดูชีวิตแกนะเฮ้ย แกสู้ว่ะ แล้วคุณอะ คุณอะไรคุณแค่ไม่มียอดคุณแค่มีหนี้นู่นนี่นั่นจุ๊บเจ้าจุ๊บเจ้าอะไรมากมายก่ายกองค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่นเฮ้ยคุณยังไม่เจอแบบเหตุการณ์ที่ร้ายแรงอย่างนั้นน่ะ คุณไม่ต้องท้อ คุณไม่ต้องท้อนะคะ คุณต้องลุกขึ้นมาลุกขึ้นมากำลังใจที่ดีที่สุดคือกำลังใจจากตัวเราเองนะคะจากตัวคุณเอง ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่คุณเริ่มใหม่ได้หมด อะไรที่เคยสูญเสียไปคุณจะหามันมาใหม่ได้ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่ถูกไหม ถ้าคุณยังมีชีวิตอยู่คุณยังมีสุขภาพที่ดีอยู่คุณยังหายใจได้อยู่คุณยังเดินได้อยู่ คุณยังออกกำลังกายได้อยู่ เฮ้ยคุณยังมีโอกาสในชีวิต นี่ คุณหนิง ต้องการที่จะ เอามาแชร์เพราะว่า อยากให้ทุกคนอะมีกำลังใจนะแล้วก็คืออันเนี้ย พอเราดูชีวิตแกใช่ไหมเราก็ย้อนกลับมาที่ตัวเราเฮ้ย คนหนิงอยากจะแนะนำนะว่าคุณอะ ทำอะไรที่มันคุ้มครองชีวิตคุณไว้เลย วางแผนไว้เลยอนาคตคุณต้องก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแน่นอน 100% นะคะถ้าคุณไม่สิ้นชีพไปซะก่อน นี่ อ่ะคุณทำอะไรที่มันรองรับไปเลยนะคะที่โค้ชหนิงไปเรียนมาก็คือการ ที่คุณน่ะจะมีทำประกันชีวิตควบการลงทุนนั่นคืออะไร1คุณได้คุ้มครองชีวิต2คืออะไรเงินลงทุนของคุณนะคะไม่มีทางสูญหาย ไม่มีการสูญสิ้นการันตีเงินลงทุนปีแรกนะคะที่ 4% นะคะดอกเบี้ยธนาคารตอนนี้เท่าไหร่ 0.25 นะคะที่เขาลงไว้ดำรงยังคงไว้อยู่นะคะและปีไปต่อไปเงินที่คุณลงทุนการันตีผลตอบแทนที่ 1% ซึ่งก็ยังมากกว่าดอกเบี้ยธนาคารตอนนี้นะคะโค้ชหนิงจะบอกว่าอะไรเฮ้ย มันไม่ต้องใช้เงินก้อนอะไรที่มากมายที่จะมาแนะนำแบบนี้คืออะไร อนาคตบั้นปลายคุณไม่รู้หรอกคุณจะเจอเหตุการณ์อะไรคุณอาจจะเจอเหตุการณ์เหมือนยายแต้ว คุณอาจจะเจอเหตุการณ์อะไรหลายๆที่ทำให้คุณสูญสิ้นสูญเสียไปแต่ถ้าคุณอะ สร้างอะไรอะที่มัน คุ้มครองเอาไว้ ลด ความเสียหายที่มันเกิดกับชีวิตคุณอะเอาไว้นะคะ มันจะดีกับตัวคุณแน่นอนนะคะอันนี้โค้ชหนิงนะคะการันตีเพราะโค้ชหนิงเองเนี่ยก็เห็นความสำคัญนะคะของการที่จะทำประกันชีวิตเอาไว้นะคะเพราะอะไรเพราะพ่อแม่พี่น้อง เพราะครอบครัวเฮ้ยเราทำไว้หมดแล้วอะเราก็รู้สึกว่าเราต้องใช้ชีวิตให้มันคุ้มค่าเพราะว่าเราอะไรเพราะเราวางแผน ใช้ชีวิตให้มันสุดๆมุ่งมั่นให้มันสุดๆดูแลตัวเองให้มันสุดๆนั่นคือ เป้าหมายของโค้ชหนิงนะคะ เป้าหมายของโค้ชหนิงใครอยากสอบถามหรืออยากรู้อะไรนะคะเกี่ยวกับแบบประกันที่โค้ชหนิงที่ไปเรียนมาก็ เดี๋ยวสอบถามมานะคะหลังไมค์แล้วกันนะวันนี้นะคะโค้ชหนิงก็ได้แชร์เรื่องราวดีๆนะก็คือไม่หวังหรอกว่าคนที่ฟังเนี่ยคือจะคิดได้หรืออะไรยังไงนะคะแต่อยากจะแชร์อยากจะแชร์อยากจะให้ไปดูอยากจะให้ไป ศึกษา ใช้ชีวิตเขาให้เป็นวิทยาทานของเรานะคะเฮ้ย เราดีกว่าเขาหลายขุมเราดีกว่าเขา เยอะโอกาสของคุณมี ไม่ต้องท้อค่ะ เริ่มใหม่ล้มเริ่มใหม่ สูญเสียไปเริ่มใหม่หาใหม่ได้ทุกอย่างถ้าชีวิตคุณยังอยู่ถ้าสุขภาพคุณยังดี โอเคไหมคะอ่ะโอ้ยพูดเยอะอีกแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวจะเข้าเรื่องการ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่ดีของคุณนะคะนี่โค้ชหนิงก็ เป้าหมายอันนึงของโค้ชหนิงก็คืออะไรรักษาหุ่นนี้เอาไว้นะคะรักษาหุ่นนี้เอาไว้นะคะแล้วก็เมื่อต้นปีบอกว่าอะไรเฮ้ยอยากจะมีกล้ามท้องใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ยังเป็นพุงอยู่นะโค้ชหนิงเหลือเวลาอีก3เดือน ที่จะปั้นกล้ามท้องอะ เริ่มเลย เริ่มแรกนะคะ แขวนแขนด้วยค่ะ แขวนแขนเหวี่ยงไป 10พอนะคะ คนหนึ่งทำทุกเช้านะ แล้วก็อยากชักชวนให้ทุกคนนะทำทุกเช้าเลยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าใต้รักแร้เรามีต่อมน้ำเหลืองอยู่นะคะ ถ้าคุณเหวี่ยงแขนนะคะ ขยับ เขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายนะ มันจะทำให้ต่อมน้ำเหลืองคุณอะ ไหลเวียนนะคะ ไหลเวียน ทำให้ร่างกายของคุณกระฉับกระเฉง แล้วก็มีพลังในการทำงานในทุกๆวันเลย จริง อ่ะ ถอยหลัง ไปเร็วนะคะวันนี้ พูดเยอะแล้ว <laughs> ตอนนี้เพื่อนๆเป็นไงบ้างคะ เป้าหมายของปีนี้เดือน10แล้วนะ เป้าหมายเรา ได้ถึงไหนแล้ว บางคนอาจจะสำเร็จไปแล้วก็ได้นะ คิดเป้าหมายของปีหน้าแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอ เค ต่อด้วยฮูปเลยนะคะ มา จะมืดซะก่อน 50พอ เริ่มมืดแล้วนะ <laughs> พูดเยอะไปหน่อยวันเนี้ย ย่อหน่อย ย่อหน่อย <laughs> ใครยังไม่ได้ดูนะ ปัญญาปันสุขนะ เดี๋ยวจะแชร์ให้ดูนะ แบบ โอ้ย คุณจะได้กำลังใจขึ้นมาเยอะ โอเค น่าจะเกิน50แล้ว โอเค ไปยาวเลยนะคะ ต่อได้กระโดดเชือกเลย เดี๋ยวมืดซะก่อนนะ 50พอ มา ต่อด้วยท่าค่ะต้นแขนเลย ค่ะ ก็ <laughs> ถ้าเริ่มเหนื่อยนะคะเริ่มเหนื่อยก็จิบน้ำ แค่นี้ก็เหงื่อออกแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณนรณีกันภัยนะคะทักทายเข้ามาได้ตอนนี้เป็นไงเอ่ยฟ้ามืดแล้ว ฝนตกอยู่หรือเปล่านะคะสวัสดีค่ะคุณสารินสาริ เพื่อนคิดถึงคิดถึง สวัสดีค่ะคุณน้ำฝนนะคะ ก็ขอให้กำลังใจคุณน้ำฝนนะคะเดี๋ยวจะ แชร์ เดี๋ยวจะแชร์ รายการปัญญาปันสุขนะคะชีวิตป้าแต้วนะคะอุ้ยสู้สุดๆนะคะ คุณน้ำฝนต้องมีกำลังใจเพิ่มขึ้นสวัสดีคุณลัน สวัสดีค่ะคุณ พัชตานะคะอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกท่านก็ อ่านไม่หมดก็ต้องขออภัยนะคะ วันนี้ก็ คนหญิงแปลว่าเสร็จภารกิจแล้วเนาะได้เหงื่อแล้วอะ แล้วก็เดี๋ยวฟ้าจะมืดแล้วเดี๋ยวมองกันไม่เห็นแล้วนะคะเดี๋ยวจะมองไม่เห็นหน้าสวยๆกันแล้วนะคะ <laughs> โอเค วันนี้นะคะที่โค้ชหนิงฝากไว้คือ เราจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ กันอย่างไรนะคะให้ชีวิตบั้นปลายของคุณนะคะสุขสบายไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่ต้องรอเงินจากรัฐบาล ไม่ต้องเดือดร้อนลูกหลานนะคะเราจะทำได้ด้วยการที่เราเนี่ยวางแผนชีวิตเอาไว้นะคะตอนที่เรายังสาวยังหนุ่มอยู่นี่แหละค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะเป็นอย่างหนึ่งที่คุณจะต้องเสีย ค่าใช้จ่ายไปกับมันเมื่อคุณอายุเยอะแล้วนะคะตอนนี้คุณยังไม่เป็นอะไรหรอก ร่างกายคุณยังมีแรงร่างกายคุณยังมีพลังนะคะแต่ถ้าคุณไม่ดูแลมันอะอนาคตคือคุณจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายที่จะดูแลมันนะคะ วันนี้โค้ชหนิงก็ถือว่าเสร็จภารกิจแล้วเนาะวันนี้ก็บายบายขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ จุ๊บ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  และน่าเจอกัน